สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการตั้งชื่อ Wi-Fi แล้วก็รหัสผ่านสำหรับ Mix X Air ของเรานะครับ อันดับแรกนะครับให้เข้ามาที่ตัวโปรแกรมนะครับ ในส่วนตรงนี้จะไม่ได้แนะนำวิธีการโหลดโปรแกรมมาติดตั้งนะครับ ตรงนี้จะข้ามไป ก็เข้ามาที่เมนู Setup นะครับ เมื่อมาหน้าต่างตรงนี้ อันนี้เราเชื่อมต่อผ่านทางสายแลนนะครับ เราเสียบสายแลนอยู่ ก็เจอเลข IP นะครับ เราก็กด 1 ครั้งให้ขึ้นสีฟ้านะครับ แล้วก็กด Connect นะครับ ก็เลือกตรง Mixer to PC นะครับ เมื่อเราเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็กดเมนู Setup อีกครั้งหนึ่งเราดูสถานะนะครับสถานะจะขึ้นคำว่า Connect นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ Status Connect แล้วก็เป็นเลข IP แล้วก็จะเป็นรุ่น Mixer ของเรานะครับ ตรงนี้ เมื่อเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็ไปที่เมนู AP นะครับ ก็คือ Access Point นะครับ คือจะให้ Mixer เราปล่อย Wi-Fi นะครับ ก็เลือกมาที่ WEP นะครับ ในส่วนตรงนี้ผมได้เลือกไว้แล้วนะครับ ตรงนี้ใส่ชื่อนะครับ ตรง SSID นะครับ ใส่ชื่อ Wi-Fi ที่เราต้องการจะให้มิกเราปล่อยเป็นชื่ออะไร ชื่อนั้นๆได้เลยนะครับ ชอบแบบไหนก็ใส่ได้เลย ส่วนเมนูข้างล่างนะครับ Key เห็นไหมครับ จะเป็นรหัสผ่านนะครับ อย่างน้อย 5 ตัวใส่เข้าไปนะครับ เอาที่เราจำได้นะครับ ตรงด้านล่าง WLAN Channel นะครับ ให้เลือกเป็น Channel 1 ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วให้กดเมนู Apply นะครับ กด Apply เข้าไป ในส่วนของผมคือไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ ก็คือให้กด Apply ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดปิดหน้าต่างไปได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการเข้าผ่าน Wi-Fi นะครับ อันดับแรกเลย ดันสวิตช์มาขวามือนะครับ สวิตช์ที่หน้าตัวเครื่องของมิกเรา เสร็จแล้วมาเลือกเปิด Wi-Fi ที่ตัวคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ของผมเปิดไว้แล้วเดี๋ยวผมกดให้ดู สมมติว่าผมกดมาแล้วตรงนี้มิกเซอร์ของผมที่ตั้งเมื่อกี้นะครับ เป็นตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ มันจะให้เรา Connect ตรงนี้ของผมมัน Connect แล้วครับ พอดีเคยเชื่อมต่อสำหรับคนที่ยังไม่เคย Connect มันจะขึ้นถามรหัสผ่านนะครับ ถาม key เมื่อกี้นะครับ ให้เราใส่ที่เราตั้งเมื่อกี้เข้าไปแล้วก็กด Connect นะครับ ตรงนี้ของผมมันเชื่อมต่อไว้แล้ว พอเราเชื่อมต่อแล้วนะครับ เข้ามาตรง Setup เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ของผมไม่ได้ดึงสายแลนออกนะครับ พอดึงสายออกแล้วมัน error มันบันทึกไม่ได้นะครับ ก็เลยให้เป็นมันจะโชว์ชื่อเดียวแหละครับ ให้ดูคร่าวๆง่ายๆ คือเป็นตัวเนี้ยเมื่อกี้ถ้าเข้าผ่าน Wi-Fi นะครับ จะเป็นเลขตัวนี้ อันนี้จะเป็นสายแลนนะครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้ถอดออกพอถอด สึกคอมมันจะ error นะครับ เอาเป็นว่าเอา ให้เข้าใจว่า เป็น Wi-Fi คือตัวนี้นะครับ เลือก Connect ผ่าน Wi-Fi นะครับ ก็กดพอเราคลิกตรงนี้ สีฟ้านะครับ ก็กด Connect นะครับ ก็ Mixer PC เหมือนเดิม ครับ รอนิดนึงมันจะหน่วงๆนิดนึงนะครับ เพราะว่า มันไม่เหมือนการเชื่อมต่อผ่านแลนนะครับ มันนั้นมันจะไวมาก ครับ speed ไม่เหมือนกัน พอเข้ามานะครับก็เช็คสถานะนะครับ ว่ายัง Connect ไหมเนี่ยเห็นไหมครับ สถานะนะครับstatus นะครับ Connect อยู่ที่เลข IP นะครับเนี่ยเป็นของ Wi-Fi นะครับตัวนี้ ครับ อันนี้ก็คือเป็นอันว่า เชื่อมต่อได้แล้วนะครับ จะโชว์เลข ซีรีส์โชว์รุ่นนะครับเนี่ยโชว์รุ่นของมิกเซอร์เรานะครับ คือสถานะคือ Connect กันได้แล้ว ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ เพียงเท่านี้นะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าต่อไปนะครับ มีอะไรจะนำสิ่งดีๆ จะนำมาเสนอกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ